โอเค คลิปนี้ผมก็จะมาสอนแนวทางการเล่น Tulen นั่นเองนะครับ คลิปนี้ผมก็กดมาใน rank Overlord สี่สิบแปด ดาวถ้าผมชนะตอนนี้ผมก็จะขึ้น สี่สิบเก้า ดาวนั่นเองนะครับผม ส่วนคลิปนี้ผมก็จะจับ Tulen มาเล่นในตำแหน่งเลนกลางนะครับผมไม่ได้เอามาเล่นป่านะตอนนี้ มา Tulen patch นี้สามารถเล่นเป็น full damage ได้เลยนะครับ เพราะว่าปกติเขาจะเล่นเป็นกึ่งถึกเนาะก็จะออกเป็น Frost Guard เป็น Agony เป็นคาถาดูดเลือดอะไรประมาณนี้ แต่ว่า patch นี้ Tulen เขาได้ buff skill หนึ่งให้ไกลขึ้น แล้วก็สามารถเล่น Tulen ไว้เป็นสาย poke ได้นะครับ ก็สามารถเล่นเป็น Boomstick แล้วก็ออกมงกุฎมาได้ มันจะแรงมากๆเลยนะครับ เน้นแบบปา skill หนึ่ง poke อะไรประมาณนี้นะ เริ่มเกมมาแล้วก็อัพ skill สองนะครับ แล้วก็สไลด์ชิงเคลียร์อย่างนี้เลย โอ้โห มาจ้าแรงมาก ผมเคลียร์ creep ดีๆแบบเลือดเหลือครึ่งหลอดนะตอนเนี้ย
ดู buff แดงให้ที
เดี๋ยวเดินมาดู buff แดงให้เพื่อนก่อนนะครับ เพราะว่า offlane เขาหายเนาะ เผื่อเขาจะเข้าเลนโอเค ถ้าไม่เข้าแล้วก็ปา skill ลาก buff ให้เพื่อนนะ เสร็จแล้วก็รอรับ creep เลนกลางก่อนก็ได้นะครับ carry เขา flick ไปแล้ว ต้นเกมเราจะออกเป็นรองเท้าลูก cooldown ก่อนนะครับ ถ้าเล่นเซตนี้ เพราะว่าเอามาเล่นเน้น cooldown ต้นเกมเนาะ แล้วค่อยเปลี่ยนเป็นรองเท้าเจาะเวทตอนกลางเกม late game นะครับ
ฝากดู buff แดงให้ที
เราเคลียร์เลนเสร็จแล้วก็ขึ้นไปเติมได้นะครับ เพราะว่าอ้อยเขาก็ยังฟาร์มไม่เสร็จ อ้อยเขาน่าจะจบบนนะครับ อ้อยเขาอะจริงๆผมไม่แนะนำให้เดินกลางแม่น้ำอย่างนี้นะ ถ้าอ้อยเขาแบบวิวสี่เขาสามารถเก็บเราได้เลยนะครับ ตรงกลางแม่น้ำเนี่ย
ほら、来いよ。
เวลาเล่นเลนกลางเนี่ยพยายามหาวิวสี่ก่อนที่มังกรจะเกิดนะครับ ให้แบบมังกรเกิดแล้วเราวิวสี่พอดีนะ เราจะได้มี skill เล่น fight มังกรนะครับ ไม่งั้นเราจะเล่น fight ยากนะ
無限。無限だよ。
เดี๋ยวรับกลาง wave นี้เราก็จะสี่พอดีนะครับ อ้อยเขาอยู่บนนะ เราเห็น timing เขาละ เราก็รอเล่นกับแก๊กก็ได้นะครับ ถ้า ulti เรามารอแก๊กดึงมาแล้วก็ปา skill ใส่ ulti ยัดอะไรประมาณนี้นะ เราเล่นกับแก๊กนะครับ ตอนนี้เราเป็นแก๊กลมเรา
ถูกโจมตี
ทำจังหวะให้เราได้นะ
いないんだよ。
ดึงไหมโอเค ดึงไม่โดน ไม่มีอะไร มังกรเกิดครับ รอ set fight ตรงมังกร คีล่ากับออฟเราก็น่าจะขึ้นมา โอเมนเข้ามาด้วยนะครับ เห็นไหม ข้างล่าง เขาวับมาป้อมบนละ อย่างเราจะลากมังกรเข้าพุ่มนะ แต่ว่าคีล่าเราจะเล่นนะครับ ถ้าเพื่อนจะเล่นแล้วก็รอเล่นกับเพื่อนนะ เดี๋ยวรอแก๊กดึงนะครับ แก๊กดึงโดนนะ โหโอเมน flicker จับนะครับ โอเค เอาโอเมนก่อน ulti ผมไม่รีด้วย น่าจะเล่นไหวนะ ทีมเขาหมด skill แล้วครับ ลัมเบอร์เขาเจ็บ ขอเอามาจ้าก่อน มาจ้าตายเปล่า โอ้โห ไม่ตาย อีลินตายแทนนะ ผมได้อีลินมานะครับ โอ้โหไม่รอเข้า โอเค คัดสวยมาก ได้ไหมเนี่ย โอเค โอ้โห โอ้โห ตายยากมาก อ้อย เฮ้ย ไม่ใช่อ้อยนะครับ เป็นมาจ้านะเมื่อกี้ ไอตัวสุดท้ายมันนะตายโคตรยากเลย โอ้โห คือแบบ fight นัวมากเลยนะครับ คุณดูเมื่อกี้ คือผมแบบไม่รู้จะโฟกัสตัวไหนก่อนดีอะเมื่อกี้แบบเลือดโลหมดเลยนะ คือดูแทบไม่รู้เรื่องเลยนะครับ ว่าอะไรเป็นอะไรนะเมื่อกี้ โอ้โห นัวมาก สกอร์สี่ต่อสามนะครับตอนนี้
そろそろだよ。
เดี๋ยวรีเลือดก่อนนะ จะได้มีเลือดเล่นนะครับ fight ต่อไป ตอนนี้ผมไม่ได้ออกเป็นคาถาดูดเลือดนะครับ อาจจะแบบต้องกลับบ้านบ่อยนิดนึง
地獄を選んで。
เพราะว่าถ้าออกคาถามามันก็จะสามารถดูดเลือด creep ได้ไง Late game ผมอาจจะเปลี่ยนเป็นคาถานะครับตอนนี้เพราะว่าเราเจออีลิน อีลินเขาเล่นเวทนะเขาแบบ poke แรงนะครับเราจะต้องกลับบ้านบ่อยๆเพราะฉะนั้นออกคาถามาก็น่าจะดีกว่า เพื่อนจะใส่แล้วเว้ย เดี๋ยวเก็บ stack creep ตรงกลางก่อนนะครับเนี่ยเก็บ stack creep แล้วก็มาเติมไฟเราจะได้ passive ด้วยลัมเบอร์สไลด์ไปแล้วทุบไปแล้วด้วยอย่างนี้หมดครับไม่มี skill หนีถ้าไม่ flicker ตายชัวร์ๆเรียบร้อย มาจ้านตีไปแล้วอ้อยทำเมงบูนะพยายามดูแบบดีๆนะครับ
土産じゃない。僕が帰りの新幹線で食べるんだ。
เฮ้ยโอเมนหลุดเดี่ยวข้างล่างไปอยู่ไปอยู่บิวดูดหน่อยได้ไหมเพื่อนมี ulti ปะโอเคดูดสวยมาก น่าจะได้ครับ โอเค ผมไม่มี ulti เลยนะครับเมื่อกี้ไม่ค่อยมั่นใจว่าจะฆ่าได้นะแต่ยังดีที่แก๊กดูดยื้อไปให้ ทำให้ skill หนึ่งก็ฆ่าตายอยู่โหโดนมาจ้า โดนมาจ้าขัด wave วะ แรงนะเนี่ยคนดูมาจ้าครึ่งหลอดเลยอะ เดี๋ยวขอกลับบ้านก่อนนะโอ้โหโจ๊กเกอร์ผมเรียบร้อยโจ๊กเกอร์ผมโดน solo queue หลังป้อม tulen เป็นตัวที่ snowball ได้ดีนะครับแล้วยิ่งเล่นกับเพื่อนต้นเกมได้นี่เกมไหลยาวๆเลยนะมันโหดมากๆเลยนะครับตอนต้นเกมอะแต่ว่า late game มันก็จะอ่อนลงมาเยอะนะเพราะว่า ด้วยความที่ตัวมันเป็นตัว burst damage มากกว่านะแล้วก็ ซี ซี ไม่มีนะครับทำให้เล่นยากในช่วง late game นะ late game ก็เลยทำ damage ยากนิดนึงนะครับ อาโกนี่ผมมาแล้วนะครับตอนนี้ เดี๋ยวขึ้นเป็นบูมติ๊กต่อเลยอุ๊ยตกใจหมดโอ้โหโผล่มาได้ไงเนี่ยมาจ้าเขาว่ามาเฉยเลยอะตกใจหมดเลย
術式反転。
เดี๋ยวขึ้นไปเติมบนดีกว่านะครับคีร่าผมไปแล้วอาจจะได้สักตัวหนึ่ง อีลินน่าจะตายนะคีร่าน่าจะเก็บให้ได้รอคัดมาจ้าเลยนะครับ ulti ใส่เลย โอ้โหเขาว่าไปนู่น กดเอาป้อมบนได้ไหมเนี่ย มาจ้าน่าจะไม่ได้กด ulti นะครับเมื่อกี้ ตีแต่ป้อมได้ไหม มาจ้ากด ulti ไปแล้วครับผมมี ulti อีกเจ็ดวิ ทันไปเนี่ยอุ้ยดับเบิล flicker flicker ตบพอดี ผมมี flicker เนี่ยยัดได้โอเค โหตายแน่เลย โอเคผมได้ลัมเบอร์มา โอ้โหไม่รอดอยู่ดีวะ ยังไงเพื่อนได้อ้อยไหม อุ้ยดึงโอเมนโดน ดูดอุ้ยดูดสวยมาก ตายไหม โอเคคีราเบิร์ดให้ตายอยู่ครับ
ฝากดูบัฟแดงให้ที
お目が高い。
ล่างมีอีลินตัวเดียวนะครับเนี่ยปิดได้ไหม
無限。
โอ้โหเขาไปเขาใส่ลึกจัดเลยวะคุณดู
ถูกโจมตี
ได้ปะวะ อุ้ยติดหินกดปา skill หนึ่งใส่ creep เพื่อเก็บ stack นะครับ โอ้โหลัมเบอร์ยกตัดให้โคตรสวยอะผมเข้าไม่ถึงอีลินนะเนี่ย เข้าไม่ถึงอีลินนะเขามาเติมกันไวมาก มีต้องถอยก่อนเฮ้ยอย่าละมาวะอย่าละมาเปลี่ยนตีมาละมีเล่นต่อได้โอเคได้ลัมเบอร์มาครับ อุ้ยไม่ได้ว่ะผมต้องไปต้องไปรับกลางก่อนวะอ้อยเขาทำ wave มาละคีล่าเรารับบนนะครับเราต้องไปรับกลางก่อน โห มาจ้าเขาคัดให้แล้วอย่างนี้รับยากครับ โหเขามาสามนะครับมาสามอย่างนี้เราปล่อยเลยนะครับเราไม่ต้องฝืนกันนะถ้าเราฝืนกันนี่เราจะโดนเขาคิวได้นะครับเราก็จะเสียทั้งคนเสียทั้งป้อมนะมีทำให้โมเมนตัมเกมนี่แย่ไปอีกนะครับ ถ้ารู้ว่าการไม่ได้ก็ save ไว้ดีกว่า รอละทันปะไม่ทัน โอเมนเขาแยกทำ wave ดีมากๆเลยนะครับข้างบนอ่ะคือแบบ ฮีโร่ที่ผมนี่ แยกดันสู้โอเมนไม่ได้เลยนะครับถ้าคิล่าไปแยกดันนี่แม่งก็โดนโอเมนตบนะ หยานก็ยังสู้โอเมนไม่ได้นะครับตอนนี้ต้องรอหยานสิบสองก่อนนะรอ late game กันโอ้โหดูดสวยจัดตรงนั้นโอเคได้อีลินมาสวยมากครับ
無限だよ。お目が高い。
บูมติ๊กผมมาแล้วนะครับตอนนี้บอกเลยว่าโป๊กแรงขึ้นเยอะมากแต่คิล่าผมโดน shutdown
赤。
Nice assisting. Nice assist.
若人から青春を取り上げるなんて許されていないんだよ。
ถอยถอยถอยมันไปเติมหมดแล้วเพื่อน มันลงไปเติมหมดแล้วถอยมาโอ้โหเพื่อนเราถอยช้ามาก เพื่อนเราไม่ค่อยดู map กันเลยอะ น่าจะได้ลัมเบอร์ flicker ไปแล้วด้วย มูราสกิเรียบร้อย แล้วครับ ulti ผมดีโอเคมูราสกิโอ้โห ulti อีกผมมี flicker ครับยัดแม่งเลยอุ้ยไม่โดน โอเคยังมี passive อยู่
危機感の欠如ね。
กลับบ้านก่อนนะครับ fight นี้ผมได้มาสามตัวนะถือว่าค่อนข้างจะเกิดแล้วนะตอนนี้
ถูกส่งออกไปแล้ว
มงกุฎผมน่าจะมาไวนะเกมนี้บอกเลยว่า tulen มงกุฎบวกบูมติ๊กนี่โคตรแรง
帰りの新幹線で食べるんだ。
เข้ากลางเกมมาแล้วก็เปลี่ยนเป็นรองเท้าเจาะเวทได้เลยนะครับมันจะได้แรงขึ้น เงินผม ห้าพันหกร้อย นะตอนนี้เยอะกว่าทีมตรงข้ามทุกตัวเลยนะครับส่วนการตั้งค่าของ tulen ก็ประมาณนี้เลยนะตรงกลางหมดเลยนะ โอ้คีล่าผมยังไง solo queue โอ้โห flicker ถ้าไม่ flicker ได้แล้วแต่ก็สวยแล้วครับเราได้ flicker มา วิเพื่อนแมวตัวนี้ได้ไหมเอาตัวอื่นเพื่อน เอ๊ะเราเปิด dark ได้แน่ๆเปิด dark เปิด dark เปิด dark โอ้โหอ้อยอ้อยอ้อย อ้อยใส่สุดมากมูราซากิไม่ต้องถึงมูราซากิเฮ้ยผมได้อีลินนะเนี่ย มูราซากิโป้เรียบร้อย double kill ครับ อย่างนี้ได้ dark แล้ว ผมก็จัดไปแปด kill แล้วนะครับตอนนี้ assist ก็หกเหมือนกันนะตอนนี้ assist ก็เยอะพอๆกับ kill เลย <laughs> เก็บ stack จาก dark ครับเรียบร้อยเก็บเสร็จแล้วก็ไปเติมกลาง
中の呪いもし
มาจ้าเขา ulti แล้วนะครับผมรอได้นะไม่ต้องโผล่นะรอมาจ้าเขาโผล่นะครับแบบนี้เลยมูราซากิ ตูมเรียบร้อย ได้ตัวนึงในตัวนึงมูราซากิ ตายวะโอเค อุ้ยอุ้ยอุ้ยจะตายเหมือนกันจะตายเหมือนกันโอ้โหเลือดมิดหลอดมากไปแล้วผมขอกลับบ้านละ
焦らない焦らない。そろそろだよ。
มงกุฎผมมาแล้วนะครับตอนนี้เดี๋ยวขึ้นเจาะเวทต่อเลยเจาะเวทแล้วก็เป็นสมุดเวทเลยนะครับเพราะว่าเงินผมเยอะมาก
Your team has destroyed a tower.
ถอยก่อนเพื่อนถอยก่อนตัวนั้นเล่นเยอะจัด ถอยมาถอยมา โอ้โหดึงไปให้เพื่อนอีกขอบคุณมาก
お土産は期待するな。
ตายปะไม่ตาย
お目が高い。
เรียบร้อยเอาไว้ตายแทนผมมาเติมได้ flicker เลยแล้วกันมูราสกิโอ้โหมูราสกิไม่ทัน
Has been defeated.
อย่างนี้ก็ได้กลางฟรีครับขอบูได้ไหมไม่ให้โอเคไม่เป็นไร
Destroyed a tower.
รอนะรอแก๊กดึงมาให้เล่นนะครับ
โจมตีป้อมศัตรู
skill เราพร้อมมากตอนนี้
勝つさ。
โอ้ได้กลางอีกป้อมเนี่ยคุ้มจัด
おめが
มูราซากิ ตูมสองพันสี่
Has destroyed.
จบได้เลยปะเนี่ย มันตายสามแล้วเพื่อน ไม่ได้ว่ะอ้อยจะเกิดแล้วถอยเพื่อนถอย creep จะหมดแล้วนะครับจบไม่ได้
無限上げじゃない。僕が帰りの
Defeated.
ulti ของ tulen เราไม่จำเป็นต้องใช้ตอนศัตรูเลือดน้อยก็ได้นะครับเราสามารถใช้ poke ได้นะเราเจอหน้า carry เราเจอหน้า mage เนี่ยแล้วก็สามารถพุ่งแป ulti ใส่ได้นะครับจะทำให้ทีมตรงข้ามเจ็บแล้วก็กลับบ้านไปรีเลือดได้นะ
無限。
โอ้โหหยานผมลำจัดลำจัดถอยมาทีได้ปะ ใส่ต่อปะ ulti ได้เนี่ยมูราซากิโอ้โหมาจ้าบังอีกเห็นไหมครับคือมาจ้าเขาเลือดเยอะนะเมื่อกี้บังมูราซากิผมก็เจ็บหนักนะ
無限。
เดี๋ยวผมใกล้จะได้เจาะเวทแล้วนะบอกเลยถ้าผมได้เจาะเวทนี่โคตรแรงเลยอะ เปิดมังกรได้เนี่ยเรามีคีร่าอยู่ มาเพื่อนทีมมังกรกัน
ほら、来いよ。術式反転。
Holy Dragon has been defeated.
中の
โหตรงกลางเยอะจัดดักนี้ได้ครับ รอนะรอเขาแนบมา ปาหนึ่งยัดเลยครับอีลินน่าจะเจ็บนะเมื่อกี้โดน skill หนึ่งผมไปด้วย เกือบครึ่งหลอดนะครับอุ้ยโอเมน flicker แล้ว อุ้ยอุ้ยเจ็บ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 โอ้โหอีลิน poke โคตรแรงเลยอ่ะ
โจมตี
無限だよ。
อ๋ออีลินเขาเล่นสายเวทนะครับถึงว่า poke แรงมากโดน skill หนึ่งไปนี่ผมต้องกลับบ้านรัวๆเลยเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยตรงกลางยังไงเฮ้ยเพื่อนอย่าพึ่งเพื่อน เพื่อนใส่กันอีกแล้วเฮ้ยใจเย็นผมเพิ่งโอ้โหผมเพิ่งออกจากบ่อ หยานล้วงสวยมากกำลังไปเพื่อนยื้อไปหน่อย ดึงมาทางนี้ได้ปะผม flicker ไปเลยแล้วกัน มูราซากิตูมเรียบร้อยไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับเพื่อนเรารีบเล่นไปนะครับเมื่อกี้คือผมเพิ่งออกจากบ่ออ่ะแล้วก็ carry เรากำลังทำล่างอยู่นะเมื่อกี้ carry เราเพิ่งมาเติมนะ หายไปสองแลกหนึ่ง ไม่คุ้มเลยนะ โหโอเมนตัด wave กลางอีก เฮ้ยลัมเบอร์เขาเจ็บปะเนี่ยผมมี ulti หนึ่งวิ มูราซากิ โอ้ไม่ต้องถึงขั้นมูราซากิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย carry ผมเอาอีกแล้วเว้ยช่วย carry ก่อน โอ้ยรับกรรมแทนไปเนี่ยมูราซากิตูมโอ้ตายเลยเหรอเห็นไหมครับคือเซตนี้แบบมูราซากิแรงมากเลยนะเฮ้ยพอแล้วเพื่อน carry carry ผม ถอยมาโอ้เรียบร้อยปะโอเมนไปด้วยอย่างนี้ลาก่อน จองลงไว้เลย
お目が高い。
flicker แล้วด้วยครับมาจ้า ไม่น่ารอดนะ เรียบร้อยไม่รอดโอ้โหเขาเล่นลึกมากเลยเมื่อกี้เขาไม่ถอยอะเขาแบบฝืนเล่นต่ออะ เพื่อนถอยแต่เขาไม่ถอยนะเมื่อกี้
言い訳できないよ。
หยานกับโอเมนเจอหน้ากันอีกแล้วเว้ยจับหรือเปล่า
ของเราถูกโจมตี
โอเคไม่จับ เปิด dark ได้เนี่ยเพื่อนอ้อยมันตายอยู่อะเปิดได้เปิดได้เปิดได้ มาครับมา คีล่า คีล่ารับ wave ล่าง รับ wave ล่างแล้วมา dark ไม่มารับ wave ล่างแล้วตีเลสโอเคขอบคุณมาก ทันปะวะ ทันอยู่บัง โอเคทันอยู่ครับเฮ้ยเฮ้ยแก๊กดูดแก๊กดูดผมมาผมมา ดึงโอเมนโดนเอาโอเมนก่อนเลย ไหลได้เนี่ย ulti ผมรี ulti ผมรี โอ้โหเข้าหลังวะอย่างนี้น่าจะน่าจะเรียบร้อย โอ้ผมตายคีร่าได้อ้อยมาอยู่ carry ผมกำลังวิ่งมา carry ทิ้งเลยเพื่อนยังไงคีร่าเขาก็ตายแล้วนะเนี่ย ทิ้งเลยทิ้งเลยไม่ต้องมาช่วยไม่ต้องช่วยช่วยไม่ไหวหรอก เรียบร้อยตายจริง เฮ้ย carry carry โอ้หนึ่งต่อสาม เฮ้ย โหอย่างนี้ไม่น่ารอดเรียบร้อยพลิกโอกาสจะเป็นวิกฤต โอ้โหดู carry ผมออกของดีคนดู double กันเวท อย่าบอกนะว่าชิ้นต่อไปจะออกเป็นธนูตีไกลอ่ะ ขอเป็นมอร์นิ่งได้ปะถ้าออกธนูตีไกลนี่คือไม่มี damage เลยนะครับ carry ผมอะ มี damage แค่เจาะเกาะที่ออกมาชิ้นแรกนะครับถ้าออกธนูตีไกลมาอีกนี่คือได้แค่ passive ตีไกลนะไม่ได้ damage นะแล้วก็ได้อัตราคีมาเล็กน้อยนะครับโคตรไม่คุ้มอ่ะก็หวังว่าเขาจะออกมอร์นิ่งมานะ เฮ้ยมาจ้าโคตรลึกอ่ะดึงได้ไหมเพื่อนเฮ้ยดึงโดน โอ้โหกด ulti ทันดีกว่า มูราซากิ ต่อได้เขากลับบ้านเฉยๆนะ เราต้องเล่น safe ๆหน่อยนะครับเพราะว่า God จะเกิดแล้วอีกประมาณสิบวิถ้าตายตอน timing God เกิดนี่มันจะแย่เอานะครับเราอาจจะเสีย God ได้เลยนะ ส่วนมากถ้า God เกิดนี่เขาจะเน้นโซนพื้นที่กันมากกว่านะครับ ไม่ค่อยเน้นบวกนะเน้นโซนพื้นที่เน้น poke skill นะเน้นเชิงอ่ะเอาง่ายๆเห็นปะคือแบบเราจะมาหายึดพุ่มแทนนะครับ โอเมนวิ่งมาอย่างนี้ burst โอเมนก่อนเลยครับ มูราซากิ โอ้โอเมนไม่ตายอุ้ยตายอยู่แต่ ulti ผมไม่รีนะหยาดแล้วก็เรามาเติมนะครับดึงรอหยาดนะ เก็บ stack จาก creep ก่อนนะ แล้วก็มาเติมนะครับ flicker ยัด flicker ยัด carry เลยละกันหยาดผมมี ulti อยู่ ulti ผมจะรีละหนึ่งวิ มูราซากิโดนมาสามพันเก้าไม่ตายเฮ้ยแต่ทีมเขาตายสี่อย่างนี้ก็ จี จี ครับผม อุ๊ยโดนยกลัมเบอร์เขาทำอะไรยากแล้วนะครับคีร่าเรากำลังวิ่งมาด้วย โอเคก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับค่อนข้างจะตึงเลยนะตาเนี้ยช่วงนี้คือแบบคลิปผมนี่สิบห้านาทีตลอดเลยนะเจอแต่เกมตึงๆอ่ะ ผมก็ขึ้นสี่สิบเก้าดาวพอดีนะครับไม่รู้ว่าจะโดนอาถรรพ์สุพรีมหรือเปล่านะครับตอนเนี้ย โอเค เป็นยังไงกันบ้างครับคนดู ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ส่วนคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ แล้วนี่ก็จะเป็นไอเทม rune แล้วก็พลังแฝงที่ผมใช้ในคลิปนี้ก็สามารถเอาไปปรับใช้กันได้เลยครับ